สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์ อีกหนึ่งสาวไทยที่อะไรก็มาต้านมาฉุดเธอไม่อยู่แล้วนะครับ ในนาทีนี้ก็คือบีม พิมพิชยา ก๊กรัมย์ วันนี้โชว์ฟอร์มปังมากนะครับ โชว์ฟอร์มปังต่อเนื่องอีกแล้วครับ ฟาดไปท็อปสกอร์ 28 แต้ม อึ้งมากครับในสกิลของบีม อะไรจะพัฒนาแบบสุดขีดขึ้นขนาดนี้นะครับ ชื่นชมเลยจริงๆครับ ตบหนักแรงคมมากนะครับ การเสิร์ฟเกมรับก็ทำได้ยอดเยี่ยม เล่นเอาคู่ต่อสู้นะครับ ผู้เล่นที่สูงใหญ่ทำอะไรเธอไม่ได้เลยจริงๆครับ บล็อกใหญ่แค่ไหนก็ฝ่าไปได้แบบหนักๆแรงๆนะครับ ไม่มีแผ่ว สุดยอดมากๆครับบีม รับมงไปเลยครับ ยอดเยี่ยมหลายแมตช์ติดต่อกันนะครับ พิสูจน์ตัวเองได้อย่างดีงามนะครับ ในขณะที่รองลงมานะครับ ก็คือบุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร ทำไป 16 แต้มนะครับ ถือว่าช่วยทีมได้ดีเช่นเดียวกัน ในขณะที่เพียวนะครับ ก็ได้ลงเต็มๆ เซต 4 เซต 5 ก็เห็นเลยนะครับว่าระบบทีมดีขึ้น สาวๆไทยของเรานะครับ ตัวตบทำคะแนนหลัก ยอดเยี่ยมกันทุกคนจริงๆครับ